สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 29 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งนครปฐมก่อนดีกว่าครับ งวดนี้นะครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ ให้มาครับ เด่นที่ 7 บนล่างครับ จับคู่ให้ 2 คู่ครับ 71 75 นะครับ 71 75 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมเนาะ ฟันธงบนเม็ดเดียวเน้นๆ ครับ มื้อเช้านี้ผมโทรหาเพิ่น เพิ่นว่า พหัสของพี่นะ ปล่อยต่องวดเลยนะ เพราะว่าเลขของเพื่อนพี่เนี่ย เขาให้มาเนี่ย งวดนี้นะ เม็ดเดียวนะ อย่าลืมนะ กลับด้วยครับผมเนาะ เพิ่นให้มาบนอย่างเดียว แล้วก็วิ่งตัวเดียว จับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆ ครับผม ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดีๆ ครับผม ช่วงนี้ครับ เพราะว่าหน้าฝนแล้วครับผมเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านผมก็ถือว่าเป็นหวัดเป็นไข้เยอะมากครับผม ตอนนี้ที่ไหนฝนตกบ้างครับ หรือว่าที่ไหนน้ำท่วมบ้างครับ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ให้ผมตามของแม่สระบุรีให้หน่อยสิ แม่สระบุรีใช่ไหมครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับ แม่สระบุรีย้ำเน้นโค้งสุดท้ายขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะ พรุ่งนี้จะโทรหาแม่สระบุรีครับ งวดที่แล้วแม่สระบุรีให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 1 รอง 2 มาที่ 2 ครับผมเนาะ จับคู่ไม่เข้านะครับ ล่างครับ เลขติดล่างครับ 4 5 6 7 เด่นที่ 6 ครับ มา 6 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 6 8 0 มาที่ 6 นะครับ จับคู่ให้ 16 เสียดายมากครับผมเนาะ เลขออก 06 ครับ เพราะว่าแม่สระบุรีครับผมเนาะ 6 วางไว้หลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับแม่ให้มาครับ แม่สระบุรีครับ บนครับ เด่นที่ 6 รอง 5 ครับ เลขติดบนครับ 4 5 6 ครับ บนฟันธงเม็ดเดียวครับ 4664 นะครับ แล้วก็ 064 164 นะครับ ล่างครับ นี่ครับ เด่น9รอง7ครับเลขติดล่าง4 5 6 7เด่นที่5ครับหลักหน่วยล่าง1 3 9เด่นที่9ครับล่างฟันธงให้9เม็ดเดียวครับผมเนาะเน้นๆครับแต่ว่าให้มาตกกัน2คู่ครับก็คือ27 29ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะโทรหาแม่สระบุรีนะครับเน้นย้ำโค้งสุดท้ายครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องครับผมกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์แน่ครับผมเนาะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับผมเนาะช่องหลักมีปัญหาครับผมอยากให้ FC ทางช่องมากดติดตามช่องพหัสคนเดิมนะครับ ของปู่72ยังมีคนถามมาอีกนะของปู่72ครับผม นี่ครับงวดก่อนก็ให้มา6050แล้วก็38นะครับแค่3คู่เองครับนี่ครับ เข้าที่6006นะครับ งวดนี้ครับปู่72ให้มาครับ เด่นบนล่างครับ2กับ3ครับชุด3ตัวครับ9 7 2 9 6 2ชุด2ตัวครับ30 31 39ครับเน้นนะครับ972แล้วก็30นะครับของปู่72ครับผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี เลข รับสงขาแล้วก็มีสรุปเลขแล้วก็มีโอ้อีกแม่สระบุรีอีกหลายสำนักมากครับผมเนาะที่ยังไม่ลงให้ FC ทางช่องครับผมวันนี้ก็จะลงของ พี่ต่ายอและแปลลงไปแล้วเลขล็อกวงในของพี่ทอพารวยเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมแล้วก็หนุ่มลำปาวแล้วก็พี่กทมโอ้โหครับผมเนาะยังไม่ลงเยอะแยะมากครับผมเพราะว่าปกติครับผมเนาะผมจะลงทั้ง2ช่องครับผมแต่ตอนนี้เหลือช่องเดียวก็เลยลงหลายคลิปเลยนะครับเพราะว่าจะมาขั้นเลขออกครับผมเนาะอีกประมาณ2มือเลขก็ออกแล้วครับผมมาครับผมเนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมดีกว่าครับส่วนเลขวิ่งนครถมนะครับให้มาครับบนเม็ดไม่ใช่เด่นบนล่างครับ7นะครับ71แล้วก็75นะครับ เลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมเนาะ เจ้าของเลขวิ่งครับผมเนาะ นครถมครับ เพราะว่าครับผมเนาะ เพิ่นอยู่ช่องผมมาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับผมเนาะตั้งแต่ช่องผมเปิดใหม่ๆนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะที่ยังรักกันอยู่นะครับผม ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์เด้อครับผมเนาะเลขของเพื่อนครับ <coughs> เลขเพื่อนครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมครับ งวดนี้เพิ่นให้มาหน่อยคู่แม่ครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสเอาไปเลยนะ ฟันธงวิ่งบนตัวเดียว แล้วก็จับคู่ให้เม็ดเดียวเน้นๆนะ แจ้งข่าวมาครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ จากนครปฐมนะครับ บนครับ บนนะครับ ให้มา เม็ดเดียวนะครับ บนเด่นมาเม็ดเดียวนะครับ นั่นก็คือครับ บนครับ เด่นที่1ครับ จับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ จับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ นั่นก็คือครับ14นะครับ14นะครับ นี่ครับผมเนาะ บนเด่นที่1ให้มา เม็ดเดียวครับ นั่นก็คือครับ14นะครับ ลงวันที่ /7/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ บนฟันที่1นะครับ14ตัวเดียวนะครับผมเนาะ เพิ่นว่าให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ รีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ1441นะครับกลับด้วยนะครับ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับช่วงนี้ครับผมเนาะคลิปบ่เด้งเลยครับผมเนาะตั้งแต่มาอยู่ช่องนี้เพราะว่าช่องหลักมีปัญหาขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ